รวมถึงกำลังจะได้รัฐบาลใหม่แล้วเนี่ยผมคิดว่าจากวันนี้นะครับไอ้เรื่องข่าวร้ายๆเนี่ยตลาดหุ้นคง price สิ่งที่ worst ที่สุดไปก่อนเช่นจะตั้งรัฐบาลไม่ได้เดี๋ยวจะมีการลงถนนปฏิวัติรัฐประหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมค่อยๆมาคลี่มาแกะดูทีละปมเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นนะว่ามันจะดูมีปัญหาใหญ่ขนาดนั้นอย่างเรื่องจัดตั้งรัฐบาลส่วนตัวผมคิดว่าจัดได้
อืม อืม
นะครับก็แล้วก็ดึงกลับมาเพราะจริงๆไอ้เกินกว่า
กลับมา
หนึ่งพันห้าร้อย มันก็จะลึกเกินไปแหละในมุมมองของผมเพราะว่าตลาดหุ้นไทยจะโอ้โหแย่ลำดับสองของโลกรองจากตุรกีโดยที่ตุรกีเข้าใจว่าปีที่แล้วเงินเฟ้อตั้ง เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจนเขาต้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
อืม
ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจริงๆแล้วของเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบตุรกี
ครับ
ถือว่าสามารถจะฟอร์มรัฐบาลให้ไม่ได้กังวลได้นะครับ
อืม
เรื่องที่สองคือเรื่องปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยผมว่าโอ้โหเพิ่งเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆเนาะและถ้าเราถอยไปดูสถิติเนี่ยจริงๆมันยากมากเลยนะการที่ใครสักคนหนึ่งจะก่อปฏิวัติโดยที่คนในกทมไม่เห็นด้วยเนี่ยปกติมันจะต้องมีเสียงสนับสนุนจากกทมประมาณหนึ่งถ้าเราย้อนไปดูในประวัติศาสตร์นะครับรอบนี้สามสิบสอง
ครับ
สามสิบสามเขตเลือกตั้งในกทมเนี่ยโอ้โหพรรคลำดับหนึ่งชนะไปสามสิบสองเนาะ แต่โดยภาพใหญ่เนี่ยถ้าเรามองดัชนีแล้วมันไม่ได้ก่อให้เกิดภาวะวิกฤตหรือไม่ได้มีภาวะที่จะลงแรงๆเนี่ยผมว่าโฟกัสหลักมันน่าจะไปอยู่ที่หุ้นรายตัวมากกว่าเพราะอย่างที่เราเห็นแล้วเนี่ยทั้งหกเดือนนี้ก็ยังมีหุ้นที่แบบโอ้โหมันตี new high แบบถ้าใครถือไว้ก็ผมเข้าใจว่าพอร์ต new high นะผมก็ขายหมูไปบ้างอะไรเละเทะไปหมดนะครับ
อืม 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 ตลาดหุ้นไทยยังไงบ้าง แล้วก็มีแนวโน้มยังไงบ้าง อันดับแรกต้องถามพี่มี่ก่อนเลยว่า จากวันนี้ครับเราก็เหมือนช่วงช่วง คิว หนึ่ง เนี่ยเราจะมี story เรื่องของคนจีนมาเนาะหุ้นไทยก็ขึ้นไป high หนึ่งแล้วก็ทำทำ high ของปีแล้วก็ร่วงมายาวเลย คิว สอง เรารอเลือกตั้งอยู่ เอ๊ะน่าจะออกมาดีเพราะว่า stat แต่ละปีเนี่ยหลังเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งหุ้นน่าจะขึ้น พอตอนนี้เอ๊ะดูสภาพการมันมันเปลี่ยนไป ถามในมุมมองพี่มี่ว่าเวลาเรามองเข้าไปในตลาด transition ระหว่าง คิว สอง เนี่ยนะฮะหลังเลือกตั้งจนไปถึง คิว สาม พี่มี่เห็นความเสี่ยงหรือโอกาสอะไรที่มันซ่อนอยู่ในตลาดในวันนี้ไหมครับ
ก็จริงๆปีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่คาดเดายากเนาะจากต้นปีเนี่ย technical กับ fundamental มองไปตรงกันเลยถ้าเราฟังเซียนหุ้น
อืม
technical หรือว่าอ่า fundamental ก็จะมองว่าโอ้กราฟกำลังจะตั้งโอเคละเดี๋ยวปีเลือกตั้งส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะขึ้นนู่นนี่นั่นในช่วงเดือนแรก
อืมครับ
ก่อนเลือกตั้งหลังเลือกตั้งสักสองอาทิตย์เนี่ยโอ้หุ้นจะขึ้นอย่างน้อยสัก หกเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอตอนนี้เสียงมันเริ่มแตกแล้วเพราะว่าตอนงบ
อืม
คิว หนึ่ง เนี่ยจริงๆหุ้นตั้งทรงมาดีหุ้นขึ้นใช่ไหมครับอยู่ๆงบ คิว สี่ ออกมาเนี่ยก็เริ่มเป็นทรายที่เห็น คิว สี่ มีสัญญาณที่ไม่ค่อยดีหุ้นก็เลยปรับตัวลงมาจนหลุดเส้น เจ็ดสิบห้า มัน เอ็กโป ของเสี่ยป๋องบ้างใช่ไหมครับทุกคนก็แพนิคไปพอ คิว หนึ่ง จริงๆเนี่ย ทุกคนก็มีโฮปใหม่ว่าเอ้ยแต่ว่างบ คิว หนึ่ง มันจะฟื้นตัวจาก คิว สี่ เยอะนะแล้วมันจะมีการเลือกตั้งด้วย
อืม
อ่าก็มีเด้งขึ้นมารอบหนึ่งแต่พอมันเด้งขึ้นมารอบเนี้ยหลังจากผ่านการเลือกตั้งไปเสร็จทุกคนก็ได้รับผลการเลือกตั้งพร้อมกับงบไตรมาสแรกที่ออกมาแล้วค่อนข้างจะตามคาดนะส่วนตัวผมผมรู้สึกว่างบไตรมาสหนึ่งออกมาก็คือฟื้นตัวจาก คิว สี่ ค่อนข้างดีเห็นภาพสายการฟื้นตัวเรียบร้อยนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้วสัปดาห์ละ ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ไต่ขึ้นมาตามลำดับนะครับแต่เอ๊ะคราวนี้แหละพอเลือกตั้งออกมาเสร็จกลายเป็นว่าทุกคนคิดว่าจะดีกลายเป็นไม่ดีละเพราะอะไรเพราะมันมีความก้ำกึ่งแล้วก็มีความยากใช่ไหมครับที่ตลาดมองเห็นว่าการที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะเป็นไปได้ตามกำหนดเวลาไหมเพราะมันยังมีเรื่องของอ่าอาจจะต้องใช้คะแนนเสียงของรัฐสภาใช่ไหมครับแต่เรื่องนายกก็ต้องสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงอะไรต่างๆนานาก็เลยตกลงมาแบบรุนแรงมากรวมถึงที่ผ่านมาจะจะสังเกตดีๆเนี่ยไม่ว่าจะ
อืม
policy ของพรรคที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยหรือพรรคที่ได้อันดับสองเนี่ยก็ถูกจับมาตีความว่าเดี๋ยวมันจะกระทบกลุ่มนั้นกระทบกลุ่มนี้กระทบกลุ่มไหนเยอะแยะไปหมดเลยตั้งแต่ขึ้นค่าแรงเก็บภาษีคนรวยเก็บภาษี
อืม
Capital Gain Tax เก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่น
อืม
ทุกคนก็แพนิคลงมาก่อนจะเอ่ออะไรนะครับจะลดค่าไฟจะไปแก้สัญญาสัมปทานนู่นนี่นั่นจะลดทุนผูกขาดอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย ทั้งหมดทั้งปวงนะครับก็เลยเป็นรอบที่ลงมาจนหลุดเข้าใจว่าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ไปแป๊บหนึ่งเนาะของตลาดหุ้นไทยนะครับก็แล้วก็ดึงกลับมาเพราะจริงๆไอ้เกินกว่า
อืมแล้วก็ดึงกลับมา
หนึ่งพันห้าร้อย มันก็จะลึกเกินไปแหละในมุมมองของผมเพราะว่าตลาดหุ้นไทยจะโอ้โหแย่ลำดับสองของโลกรองจากตุรกีโดยที่ตุรกีเข้าใจว่าปีที่แล้วเงินเฟ้อตั้ง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจนเขาต้องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
อืม
ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจริงๆแล้วของเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบตุรกีอะตุรกีมันจะแย่มันก็มีเหตุผลที่จะฟังดูได้ในเชิงภาพใหญ่ว่าเฮ้ยมันก็ต้องแย่ดิเงินเฟ้อขนาดนั้นขึ้นค่าแรงขนาดนี้นู่นนี่นั่นครับเศรษฐกิจก็ยังมีปัญหากระทบกระเทือนมาจากฝั่งยุโรปเพราะเขาจะเป็นโรงงานที่ผลิตอะไรไปยุโรปเยอะแยะยุโรปก็ชะลอตัวใช่ไหมครับของเราเนี่ยไม่ได้เป็นภาพอย่างนั้นโอเคนักท่องเที่ยวเราช่วงหลังอาจจะมีชะลอตัวลงบ้างจาก
ครับ อืม
แปดหมื่น กว่าต่อสัปดาห์ก็ลงมาเหลือสัก หกหมื่น แถวๆนี้นะครับแต่จริงๆก็ยังเห็นภาพของการฟื้นตัวเราเห็นเที่ยวบินจากจีนที่กำลังจะเข้ามาอาทิตย์ละร้อยกว่าเที่ยวบินเนี่ยกลายเป็นสามร้อยกลายเป็นสี่ร้อยห้าสิบเที่ยวบินคือทรายทุกอย่างเนี่ยยังดูฟื้นตัวอยู่เลยเนาะรวมถึงกำลังจะได้รัฐบาลใหม่แล้วเนี่ยผมคิดว่าจากวันนี้นะครับไอ้เรื่องข่าวร้ายๆเนี่ยตลาดหุ้นคง price สิ่งที่ worst ที่สุดไปก่อนเช่นจะตั้งรัฐบาลไม่ได้เดี๋ยวจะมีการลงถนนปฏิวัติรัฐประหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมค่อยๆมาคลี่มาแกะดูทีละปมเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นนะว่ามันจะดูมีปัญหาใหญ่ขนาดนั้นอย่างเรื่องจัดตั้งรัฐบาลส่วนตัวผมคิดว่าจัดได้เอาสำหรับผมว่านะแต่สำหรับผมเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลได้สำหรับผมนะความหมายคือไม่ว่าจะเป็นพรรคที่ได้อันดับหนึ่งจัดตั้งได้หรือพรรคที่อันดับได้อันดับสองจัดตั้งได้สำหรับผมถือว่าจัดตั้งได้นะ
อืม อืม
ถือว่าสามารถจะฟอร์มรัฐบาลให้ไม่ได้กังวลได้นะครับ
อืม
เรื่องที่สองคือเรื่องปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยผมว่าโอ้โหเพิ่งเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆเนาะแล้วถ้าเราถอยไปดูสถิติเนี่ยจริงๆมันยากมากเลยนะการที่ใครสักคนหนึ่งจะก่อปฏิวัติโดยที่คนในกทมไม่เห็นด้วยเนี่ยปกติมันจะต้องมีเสียงสนับสนุนจากกทมประมาณหนึ่งถ้าเราย้อนไปดูในประวัติศาสตร์นะครับรอบนี้สามสิบสอง
ครับ
สามสิบสามเขตเลือกตั้งในกทมเนี่ยโอ้โหพรรคลำดับหนึ่งชนะไปสามสิบสองเนาะหรือแม้แต่บางเขตบางพื้นที่อย่างเขาชะโงกเนี้ยเป็นโรงเรียนนายร้อยจปรใช่ไหมครับพรรคลำดับหนึ่งก็ชนะอีกเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเมืองไทยมันกำลังจะเกิดการอะไรที่มันเล่นนอกเกมหรือว่ามีความซับซ้อนของเกมเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยต่อให้ลำดับหนึ่งจัดไม่ได้ถ้าลำดับสองจัดได้เนี่ยผมไม่ได้คิดว่ามันผิดจาก
อืม
scenario อะไรที่แตกต่างไปเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเรามองถึงรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะได้มาเนี่ยเทียบกับชุดเดิมเนี่ยเราเห็นเลยว่ามันไม่พูดถึงว่าใครดีกว่าใครหรืออะไรยังไงนะครับแต่เราเห็นแล้วว่าเป็นคนรุ่นใหม่เข้าใจปัญหาเข้าใจสภาวะการที่เปลี่ยนไปของเศรษฐกิจมากกว่าแน่ๆเพราะวันนี้โลกมันอยู่ในยุคแบบโอ้โห
อืม
เอ ไอ ใช่ไหมครับ Internet of Things ChatGPT บางทีผู้ใหญ่ที่อายุมากเงี้ยอาจจะตามยากหน่อยอาจจะเข้าใจช้าหน่อยแต่คนรุ่นใหม่เท่าที่ผมดูเนี่ยโอ้มันก็น่าจะมีอะไรที่เขาเรียกว่าทันยุคทันสมัยและจะเห็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะค่อยๆออกมาแหละเดี๋ยวหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จผมว่าก็ช่วงนี้เดือนสองเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีการแกว่งๆแล้วก็รอดูผลการติดตามและถ้าเกิดทุกอย่างเป็นเหมือนที่เราคิดนะครับหรือว่าทุกอย่างค่อยๆปรับตัวหายความคลายความกังวลไปเนี่ยความไม่แน่นอนที่ตลาดกำลังมองอยู่ตอนนี้มันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นความแน่นอนแหละในความคิดผมก็ช่วงนี้เป็น transition period ผมยังคิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยก็ยังมีลุ้นนะให้มันดีขึ้นมาบ้างแต่ต้องยอมรับนะว่าก็มีความเสี่ยงนะครับก็มีความเสี่ยงเพราะว่า
อืม
ตอนนี้ที่ยุโรปเนี่ยก็หรืออเมริกาเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงเรื่อง recession ใช่ไหมครับธนาคารในอเมริกาในยุโรปก็ยังดูไม่จบเนาะก็ต้องติดตามเรื่องนั้นแหละแต่ไอ้เรื่องเฉพาะของประเทศเราเนี่ยหรือในบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าหลังเลือกตั้งไปแล้วหลังจัดตั้งรัฐบาลไปแล้วเนี่ยมองความเสี่ยงไม่ไม่ออกว่าจะรุนแรงอะไรขนาดนั้นยกเว้นความเสี่ยงจะมาจากภายนอกประเทศอะไรเงี้ยครับผม
อืม ครับ อืมแสดงว่าก็คือเราเรามองว่าตอนเนี้ยคือของไทยเนี่ยโดนทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านในบ้านเราก็มีความไม่ชัวร์นอกบ้านเราก็ไม่ชัวร์แล้วตลาดหุ้นไม่ชอบเลยความความที่ไม่ชัวร์ตรงนี้เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเกิดมันมีปมที่เราสามารถแกะเรื่องของในบ้านได้ก่อนซึ่งซึ่งซึ่งมันรอตรงตรงนี้แหละเป็นหลักแล้วเดี๋ยวไปดูตัวตัวนอกบ้านทีว่าจะเป็นไงคราวนี้ผมไม่แน่ใจถ้าเรามองไปประมาณ
อืม
คิว สาม คิว สี่ พี่มี่คิดว่าปีนี้ครับเรามีโอกาสทำ new high ไหมถ้ามีคิดว่าเป็นเรื่องไหนหรือตอนนี้เป็นอย่างที่พี่มี่บอกเลยมันยัง มองไม่ออกสักทีแล้วเราต้องค่อยๆตามไปในในแต่ละคิวหรือเรามองว่าในเชิงของคนที่ดูพื้นฐานเองเป็นหลัก Index ลงมาตรงนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีเราไปดูรายตัวดีกว่าว่าตัวไหนที่มันแข็งกว่าแล้วจุดเนี้ยสามารถซื้อสะสมได้เลยเพราะเรามองแล้วว่าเอ๊ะมันก็แปลกๆนะถ้าเกิดมันจะหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ไปกับตัวเอ่อมูลค่าตรงนี้ครับ
ก็จริงๆ ถ้าบอกว่าดัชนีจะ new high ได้ไหมเนี่ย ผมจริงๆผมเป็นคนไม่ได้คาดเดาดัชนีละเอียดขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าคิดแบบเร็วๆเนี่ยมันน่าจะยากเนาะเพราะตอนนี้
อืม
ห่างจาก high เยอะมากอะกลับไปแถวๆพันหกแปดสิบพันเจ็ดนี่ผมว่าก็ต้องก็ต้อง
ครับ
happy แล้วเนาะปีนี้ก็คือต้องต้องดีใจมากๆแล้วถ้ากลับไปได้พันหกเหนือยืนเหนือพันหกนี่ผมว่าทุกคนก็ที่อยู่ในตลาดหุ้นไทย happy แล้วแหละ แต่ย้อนกลับไปเนี่ยเราจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีที่บอกว่าดัชนีเป็นอย่างงู้นมีปัญหาอย่างนี้เนี่ย จริงๆมันก็มีหุ้นที่ทำ
ครับ
all time high มันมีหุ้นที่แข็งแรงกว่าตลาด เพราะอะไรเพราะว่ากำไรหรือผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยโอ้โหมันแข็งแรงมากเลยเนาะเขาสามารถจะทำ
อืม
all time high ได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ซึ่งก็เหมือนที่พี่โจลูกอีสานหรือพี่หลายๆคนที่เป็น วี ไอ เก่งๆบอกเราไว้นะครับว่าเจ้ามือก็คือผลประกอบการที่แท้จริงแหละ ถ้าใครสามารถจะ deliver ยอดขายที่แข็งแกร่งได้กำไรที่เติบโตได้ดีได้เนี่ยราคาหุ้นมันก็จะต้องตีขึ้นไปโดยเฉพาะเวลาที่
อืม
หุ้นส่วนใหญ่ไม่ค่อยดี มันจะอย่างนี้ด้วยนะครับ สมมุติเม็ดเงินมันมีเท่ากันเนาะถ้าหุ้นหลายๆตัวดีหมายถึงมีผลประกอบการ
ครับ
all time high หลายๆตัวแน่นอนเม็ดเงินก็จะกระจายกันไปเนาะคนนี้ชอบตัวนั้นคนนั้นชอบกลุ่มนี้คนนี้ชอบตัวโน้น แต่พอภาวะเศรษฐกิจหรือว่าหลาย ๆ อย่างมันมีผลกระทบเนี่ยไอ้หุ้นที่ all time high เมื่อไหร่ที่มันมีจำนวนตัวน้อยลงเนี่ย เงินก็จะวิ่งไปที่กลุ่มนั้นมากขึ้น หรือจะตีขึ้นไปได้แรงขึ้น หรือจะได้พรีเมียมมากขึ้น เพราะบางทีสปอตไลท์มันฉายไปที่ตรงนั้นพอดี แล้วมันไม่มีหุ้นที่ทำ all time high มากนักอะไรเงี้ยนะครับ พวกนี้ก็เป็นงานของนักลงทุน วี ไอ เนาะ วี ไอ อาจจะไม่ได้เราอาจจะ วี ไอ จะบอกว่าไม่ได้เดาตลาดเลยมันก็ก็อาจจะไม่จริงเนาะเราก็เดาบ้างเดาทิศทางหรือว่าจะโยกเงินไปในอุตสาหกรรมนั้นอุตสาหกรรมนี้ก็เป็นการเดารูปแบบหนึ่งว่าเราคิดว่าอุตสาหกรรมไหนกำลังจะดี หรือว่าหุ้นตัวไหนจะอ่า
ครับ
perform ก่อน perform หลังก็อาจจะมีการคาดการณ์เล็กน้อยนะครับ แต่โดยภาพใหญ่เนี่ยถ้าเรามองดัชนีแล้วมันไม่ได้ก่อให้เกิดภาวะวิกฤต หรือไม่ได้มีภาวะที่จะลงแรงๆเนี่ยผมว่าโฟกัสหลักมันน่าจะไปอยู่ที่หุ้นรายตัวมากกว่า เพราะอย่างที่เราเห็นแล้วเนี่ยทั้งหกเดือนนี้ก็ยังมีหุ้นที่แบบโอ้โหมันตี new high แบบถ้าใครถือไว้ก็ผมเข้าใจว่าพอร์ต new high นะผมก็ขายหมูไปบ้างอะไรเละเทะไปหมดนะครับ
อืม อืม อืม
แต่ก็แต่ก็เสียดายแต่ว่าเราไม่รู้นะว่ามันจะดีขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมครับอ่ะตรงนี้แหละที่ที่เอ่อพี่มี่กำลังพูดถึงเลยผมเตรียมข้อมูลมาชุดหนึ่งแล้วก็ว่าจะถามพี่มี่พอดีเลยว่าเฮ้ยมันมีหุ้นบางตัวนะที่มันสามารถเบรกห้าสิบสอง week high หุ้นบางตัวลงไปห้าสิบสอง week low เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแกะกันกันทีละกลุ่มนะครับแล้วก็อยากถามพี่มี่ด้วยว่า เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากหุ้นเหล่านี้อ่ะสมมุติผมยกตัวอย่างหุ้นสามตัวที่ตอนนี้เป็นขาขึ้นแข็งแรงแล้วเชื่อว่าทุกคนเห็นเบรกห้าสิบสอง week high แล้วยาวๆเลยยกตัวอย่างนะครับ เอส ไอ เอส บี แซปเป้ เค ที บี อ่าอย่างอย่างสามตัวเนี้ยมีตัวไหนที่พี่มี่ดูไหมครับแล้วเราได้บทเรียนหรือเราได้เรียนรู้อะไรจากหุ้นสามตัวนี้บ้างไหมเพราะว่าเขาขึ้นแบบสวนตลาดขึ้นมาเลยตั้งแต่ต้นปี
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ที่ผมคอมเมนต์นี้ผมไม่ได้ไม่ได้พูดถึงว่าตรงนี้มันควรซื้อไม่ควรซื้อหรือทิศทางราคามันจะไปยังไงเพราะเราไม่รู้ขนาดนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเองผมก็มีหุ้นบางตัวที่อยู่ในกลุ่มพวกนั้นแต่อาจจะด้วยความว่าเราตามข้อมูลละเอียดไปเราอาจจะเดาราคาผิดเดาจังหวะผิดแล้วขายออกไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าครับครับ
ถ้าถ้าเราตามหุ้นอย่างอ่า หุ้นเครื่องดื่มอย่างเงี้ยที่เมื่อกี้เราพูดถึงใช่ไหมครับที่ขึ้นต้นด้วยตัว
ครับ
S เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีธุรกิจที่อยู่ในประเทศไทยน้อยอยู่แล้วแหละเขาอาจจะมีอยู่ต่างประเทศสัก
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในประเทศสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนาะและจริงๆหลายๆปีก่อนเนี่ยเขามี global footprint ที่ขยายออกไปทำการตลาดอยู่ในโลกเนี่ยเต็มไปหมดเลย เก้าสิบ กว่าประเทศมั้งมีประสบความสำเร็จแรงๆเลยก็จะเป็นที่เกาหลีแล้วก็ตลาดใหม่ที่ขึ้นมาก็เป็นพวกฝรั่งเศสหรือแถวยุโรปนะครับก็จะเห็นว่างบเนี่ยดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ผมอาจจะไปดูรายละเอียดว่าโอ้มีบางช่วงอาจจะพลาสติกแพงราคาเงินบาทในบางช่วงมันมันแข็งค่าลงมาเร็วเหลือสามสิบเอ็ดกว่าๆด้วยความที่ว่าเฮ้ยเราก็ดูละเอียดจนเรากลัวว่างบบางไตรมาสมันจะไม่ดีแต่จริงๆยอดขายก็ชนะทุกสิ่งนะครับพอยอดขายออกมาเนี่ย
อืม
all time high ที่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์กำไรออกมา all time high โต year over year ที่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยราคาหุ้นมันก็จะ price in ขึ้นไปข้างหน้าว่าความแข็งแกร่งหรือความแข็งแรงของเขาเนี่ยมัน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 มีทิศทางหรือมีเป้าหมายระยะยาวที่เติบโตได้ดีกว่านั้นอีกส่วนหนึ่งที่จะเห็นเนี่ยคือผู้บริหารเนี่ยเขาให้เป้าการเติบโตเนี่ยแต่ก่อนเขาจะให้โตสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยหลังๆเขาเริ่มมีเป้าไกลขึ้นว่าจะไปสู่หมื่นล้านหรือโตปีเฉลี่ยแล้วประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะเห็นความตั้งใจหรือว่าพอมันเหมือนว่าคนทำธุรกิจอ่ะไอตอนที่เราดูอยู่มันอาจจะเป็นช่วงของการ เอ่อเขาเรียกช่วงของการก่อร่างสร้างตัวสร้างตลาดนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ปีที่แล้วต่อปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวพอดีพอเขาเข้ามาสู่ช่วงเก็บเกี่ยวเนี่ยแน่นอนตลาดหุ้นก็อย่างที่บอกครับตัวนั้นก็ไม่ดีตัวนี้ก็กังวลตัวนั้นก็ได้รับผลกระทบไอ้ตัวนี้เขาบอกมา
อืม
all time high มันก็เลยเงินทุกทุกๆหลายๆที่ก็เลยวิ่งเข้าไปแต่จังหวะนี้จะซื้อหรือไม่ซื้อต้องพิจารณาดีๆอีกทีนะครับว่าหุ้นมันขึ้นมาไกลแล้วหรือหรืออย่างหุ้นโรงเรียนอินเตอร์อย่างเงี้ย
อืม
จริงตัวนี้ดูไม่ยากดูไม่ยากครับเพราะว่าอาจจะมองได้เลยว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนอินเตอร์อินเตอร์หลายๆแห่งเนี่ยถ้าใครมีลูกและส่งลูกไปเรียนจะช็อกเลยนะครับว่าโรงเรียนระดับ อันดับ top three ของประเทศไทยเนี่ย ตอนช่วงโควิดเนี่ยไม่มีนักเรียนเข้าใหม่เพียงพอนะครับถึงกับให้ส่วนลดเด็กๆด้วย ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครไปเช็คซึ่งเมื่อก่อนนี้ต้องต่อคิวกันเข้าไปเรียนนะแต่เพราะกลัวโควิดทุกคนบอกเฮ้ยไม่รู้จะทำยังไงไม่ค่อยกล้าไปเขาเลยต้องมีส่วนลดให้คุณลองคิดอย่างนี้คราวนี้
โอ้โห อืม
โควิดมันเกิดขึ้นปีอะไรครับปีหกสามเนาะ ปีหกสาม
ครับ
หกสี่ ใช่ไหมครับ หกห้า เนี่ยสถานการณ์เริ่มคลี่คลายผลประกอบการเขาก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับละทุกคนเริ่มจะเข้าสู่โลกประจำถิ่นเริ่มเปิดเมืองเริ่มกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติพอปีหกหกก็เหมือนเดิมเลยครับมันกลายเป็นว่าทบไอเด็กที่ไม่ได้เข้าตรงปีหกสามไม่ได้เข้าตรงปีหกสี่ ค่อยๆทะลักเข้ามาพร้อมกันในปีหกห้ากับหกหกเด็กมันไม่เรียนหนังสือไม่ได้เนาะมันเต็มที่ก็คือชะลอเข้าไปได้ปีสองปีพอปีปีนี้มันเข้ามาพร้อมกันเนี่ยประกอบกับธุรกิจโรงเรียนเนี่ยเป็นธุรกิจที่มี
อืม
fixed cost สูงเนาะมันมีเขาเรียกนะอ่าก็มีค่าอาคารค่าเสื่อมค่าไฟค่าน้ำค่าครูค่าอาจารย์เนี่ยอยู่ที่เส้นเส้นหนึ่งแล้วกันแต่เวลามีรายได้
ครับ ครับ
top up เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรและไหลลงมาชั้นล่างได้เลยอันนี้ไหลลงมาชั้นล่างจริงๆนะ
อืม
ไอ้หุ้นบางตัวไหลลงบรรทัดล่างเนี่ยมันยังมีเขาเรียก available cost ประมาณหนึ่งหรืออาจจะต้องเสียภาษีแต่ธุรกิจโรงเรียนก็ไม่ต้องเสียภาษีด้วย แม้แต่
ครับ
พรรคการเมืองเบอร์หนึ่งที่ว่าจะขึ้นภาษีนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้กระทบอะไรเขาเพราะเขาไม่ได้เสียภาษีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม
ก็คล้ายๆแบบเนี้ยเพียงแต่เพียงแต่ว่า
ครับ
ก่อนที่เราจะได้กำไรหุ้นประเภทนี้การมาวิเคราะห์ไล่หลังมันก็มันก็ได้แต่วิเคราะห์ครับมันจะไม่สามารถจะ
อืม
ได้เงินเพราะนั้นเราต้องหาวิธีอย่างนี้แหละว่ากลุ่มไหนนะที่จะเป็นกลุ่มถัดไปที่กำไรจะทำ all time high รายได้จะทำ all time high จาก story ที่อาจจะบีบอัดชั่วคราวแล้วระยะยาวเนี่ยจะพลิกกลับมาแล้วก็เป็นขาขึ้นได้ถ้าเรามองหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมันก็จะเจอโอกาสขึ้นมาจริงๆโอกาสมันจะหมุนกลุ่มไปเรื่อยๆนะครับหรืออย่าง
ครับ
ธนาคารธนาคารที่เป็นของภาครัฐใช่ไหมครับก็เหมือนที่รู้กันเนาะก็เขาก็มีเขาเรียกว่าฐานเงินฝากจากประชาชนเยอะเนาะจริงๆแล้วถ้าปรับฐานเงินกู้ได้บ้าง
ครับ ครับ
นิมมันก็เพิ่ม นิมคือ net interest margin เนี่ยพอ net interest margin ขึ้นเนี่ยก็เหมือนที่รู้กันครับตลาดหุ้นก็เริ่มหันมาสนใจเพราะว่าธนาคารอื่นๆอาจจะยังมีสำรองเยอะอยู่ยังมี
ครับ
area ที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่ธนาคารตลาดไม่ค่อยชอบอยู่อะไรเงี้ยคล้ายๆแบบนี้ครับแต่อันเนี้ยผมมาเล่าทีหลังคือเล่าไล่ตามราคาบางตัวก็ไม่ได้มาดูนะครับแต่ทุกๆครั้งเวลาหุ้นมันตีนิวไฮขึ้นไปเนี่ย
อืม อืม
หนึ่งในหน้าที่ของนักลงทุนเนี่ยต่อให้เราตกรถหุ้นตัวนี้ต่อให้เราพลาดหุ้นตัวนี้เนี่ยจริงๆเรามีหน้าที่ย้อนกลับไปและศึกษาดู story ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น story อะไรที่ผลักดันขับเคลื่อนให้มันเกิดกำไรแบบนี้ขึ้นเราทำยังไงนะที่เราจะไปดักตัวใหม่ที่มันยังยังไม่ขึ้นอ่ะแต่เรามองเห็นโอกาสในอีกหนึ่งปีหรือว่าปีครึ่งข้างหน้าว่าเดี๋ยวรายได้ก็จะมาด้วยเหตุบางอย่างกำไรก็จะมาด้วยวิธีอะไรบางอย่างเพื่อจะทำให้
อืม อืม
หุ้นมันก็ต้อง ahead the curve นิดนึงเนาะแต่เนี้ยไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับการที่เรามาดูอะไรบางอย่างก่อนเราก็จะทำให้เรารู้ว่าอ๋อมันขึ้นมาเพราะอย่างนี้มันขึ้นมาเพราะอย่างนั้นต่อให้เราตกรถหุ้น
ครับ
สามสี่ ตัวนี้แต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะพลาดโอกาสหุ้นที่มี character ลักษณะนี้ในอนาคตแต่มันเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ คือรายได้ทำ all time high กำไร all time high แล้วก็ภาพในอนาคตเนี่ยเขาดูแล้วมีความเข้มแข็งอะไรบางอย่างที่กีดกันคู่แข่งเขาสามารถจะรักษาไอ้ฐานรายได้และกำไรแบบนี้ไปได้ในระยะยาวเช่น อย่างโรงเรียนอย่างเงี้ยถ้าผมพูดเร็วๆถ้าเวลาเขาได้รายได้หรือได้นักศึกษาใหม่ตัวเลข new high แล้วเนี่ย เด็กมันคงไม่ได้เรียนป หนึ่ง ที่นี่แล้วไปย้ายป สอง ที่นั่นแล้วย้ายป สาม ที่นี่ถูกไหมครับ switching cost มันมีเนาะถ้ามันเรียนแล้วมันก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆดีไม่ดีเนี่ยการที่ได้ฐานลูกค้าที่ดีในปีแรกๆเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งการพาหลานพาลูกพาอะไรมาเรียนต่อเพราะพ่อแม่คงไม่ได้อยากส่งพี่น้องสามคนไปคนละโรงเรียนถูกไหมครับ
อืม อืมครับ ครับ อืม
เขาก็อยากจะส่งไปที่เดียวกันจะได้ประหยัดเวลาไปส่งเนาะ <laughs> ไม่ถึงพ่อแม่ก็งานเยอะอ่ะมันจะไปส่งไอ้เด็กคนนี้ที่นึงอีกคนนึงที่นึงมันก็ใช่ที่อ่ะพวกเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่มันมีเขาเรียกว่ามี
อา
network effect มี stickiness มีอะไรที่พอจะมองดูแล้วมี branding ในการยึดโยงให้เราคาดการณ์ไปในอนาคตได้ยาวขึ้นแต่ธุรกิจบางชนิดอาจจะต่างออกไปนะครับ Q นี้ดีปีนี้ดีตอนนี้ทำ all time high แต่มันจะเป็นแค่ความบังเอิญของอะไรบางอย่างที่ที่เราเดายาวๆออกไปข้างหน้าไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องแยกจำแนกชนิดแต่ต่อให้มันดีชั่วคราวนะ
อืม
all time high ชั่วคราวหุ้นก็ขึ้นนะแต่มันอาจจะขึ้นแล้วอาจจะเราไม่รู้ว่าเราอาจจะคาดเดายากเราต้องคำนวณเวลาขายขายให้ทันถ้าขายไม่ทันอาจจะลงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆแบบนี้ก็คือ
อืม
หุ้นพวกนี้ก็คือเหมือนเดิม concept เดิมรายได้ new high กำไร new high ทุกอย่างมี story support ของการรักษากำไรในระยะยาวนะครับหุ้นพวกนี้ก็อาจจะบอกว่าช้าไปไหมก็ผมดูจาก fair value ที่ตลาดให้ก็อาจจะยังมี upside บ้างแต่มันไม่ได้เยอะเท่าที่ควรจะทำและถ้าเราเป็นนักลงทุนเน้นคุณค่าจริงก็อาจจะต้องลองมองหากลุ่มอื่นที่ตลาดยังไม่ได้ให้ราคาตลาดยังไม่ได้ price แล้วก็หากลุ่มถัดไปครับ
อืมโอเคอาจจากจากภาพภาพตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนว่าเอ๊ะแล้วจากนี้เนี่ย sector ที่พี่มี่อยากดูคือคือเราอาจอาจจะไม่ต้องลงรายตัวนะฮะแต่ sector ที่พี่มี่อยากดูเนี่ยเป็นตัวเดี๋ยวเราเก็บไว้ท้ายท้ายคลิปนิดนึงแต่ว่าจากเมื่อกี้เราจะเห็นภาพแล้วว่าหุ้นที่มันขึ้นเป็นรอบใหญ่จริงๆเนี่ยอย่างไอตัวโรงเรียนเนี่ยตัวหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้คือว่าสมมุติถ้าในในในหนึ่งธุรกิจสามารถเก็บรายได้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยเหตุการณ์อะไรก็ตามทำให้รายได้เขาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววันหนึ่งเนี่ยตัวรายได้เขาสามารถ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ราคา หุ้นมันมันเคสอย่างเมื่อกี้คราวนี้สมมุติถ้าเกิดเวลาที่เราจะหาหุ้นตัวถัดไปครับมีเวลาที่เราอยากนิยามคำว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่เห็น เออพอพอเราฟังเราก็อ๋อแต่คราวนี้สมมุติถ้าเราจะเจาะลึกลงไปกับคำว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่เห็นเนี่ยเอ่อพี่มีมอง มองจากอะไรเป็นเกณฑ์บ้างอย่างเช่นหุ้นตัวนี้ยังไม่มีบทวิจัยจากโบรกเกอร์รองรับ หุ้นตัวนี้ Market Cap Size ยังไม่เกินหมื่นถึง สองหมื่น ล้านหรือเป็น เป็นหุ้นอะไรที่มันลงมาทำ ห้าสิบสอง week low พี่มีมีเกณฑ์อะไรตรงนี้ไหมครับที่ว่าเราอยากจะเข้าไปดูว่าตัวเนี้ยรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่สนใจแต่มันน่าจะกลับมาแน่เลย
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ TraderKP ด้วยนะคะ